อ๋อ
อ๋อสารกวย
สารกล้วยตรงนี้เลย
สีสันข้างทางมักจะตื่นเต้นเสมอนะ สวนอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ถ้าเสร็จไร่นี้ก็ไปไร่อื่นต่อ
รอตามหรือจ้ะ สวัสดีกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ครับก็มาทักทายครัวคุณเอี้ยงครับครัวเอี้ยงโอโมชเปอร์
โอโมชิเปอร์ค่ะ มากินกาแฟก่อนเดินทางไปดอยเนาะน้ำน่าจะขึ้นช่วงก่อนเนาะตอนนี้ลดไปแล้ว
ครับ ใช่น้ำขึ้นช่วงก่อนแล้วตอนนี้ลดลงแล้วนะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าบรรยากาศที่สวยงามแล้วก็มาทักทายสาวงามอีกคนหนึ่งโอโมชเปอร์น้องสกอร์ เราจะไปกันที่ไหนจ๊ะ
ห้านไม้ใต้ค่ะ
หากไม้ใต้น้องสกอร์ไม่เคยไปนะแต่ว่าพี่จะพาน้องไปชมบรรยากาศที่นั่นแต่ว่าก่อนที่จะไปชมเราจะมีพิธีกรรมพิธีหนึ่งเนาะ
ใช่
สังเกตว่าน้ำน่าจะเพิ่งลดนะใช่ไหม
ค่ะใช่
ครับโอ้โหดู ครับตอนนี้ก็มาเติมพลังจิบกาแฟก่อนนะที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่งในแม่แม่สะเรียงจ้ะครับ
มิตรไมตรี
มิตรไมตรีที่แม่สะเรียงนะครับดูบรรยากาศสวยงามครับ
ขวาเนาะ
โอ้ข้างหน้านี่คือวัดอุทยารมครับที่อำเภอแม่สะเรียงสวยงามครับ
เขาออกขวาใช่ไหม
ครับ
ค่ะขวาขวาแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับแล้วก็เป็นทริปลุยฝนของจริงเลยนะเจอฝนทุกที่ครับ
เตรียม ผ้ากันฝนไว้แล้ว
ครับ
วันนี้ต้องเจอแน่นอน
ครับก่อนที่เราจะขึ้นไปที่บ้านห้วยห้างไม้ใต้ก็มาแวะซื้อหมูก่อนครับโอ้โห
เผาเรียบร้อยเหรอคะ ว้าวคือขาหมูเนาะ
ครับ
เปลี่ยนเมนูบ้าง
ผมยังจะรังสรรค์เมนูขาหมูนะครับอ๋อหัวหมูเขาแล่ไว้แล้วนะครับเนาะ
ลองชั่งดูนะคะ มันแรกแบบนี้เรามองไม่ออกเนาะ
แน่แล้วเอาของไปกระโหลก
ครับอืม
รวมก็ต้องมีเขาครับ
เออมันรอห่อออกแต่มันเหมือนเนื้อมากเลยอะเอาเนื้อออกอะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวรอขาช่างอันนึงนะคะอันใหญ่นี้
อ่ะ จัดขาแล้วกันนะ
ทำอะไรกินอร่อยดี
สกอร์กินขาหมูไหม
แซ่บ
กินได้อยู่
ต้มแซ่บ
ครับ
กินได้ไหม
แซ่บต้มส้มปล่อย
นั่น
อืม ซื้อขาหมูข้างทางครับก่อนที่จะเดินทางกันต่อนะครับ
รอดกันได้ไปรอด
กับบรรยากาศฝนตกอีกแล้วตอนนี้ครับ
นี่หมูยังแบบหมูเลี้ยงกันเนาะ
ที่พี่ครับ
จัดไปเลยมีดใหญ่ดี
ครับ
ไปหาที่ทำอาหารหน่อยบนดอยนะคะ
ครับ
เอ๊ะพักกันที่ไหนครับ
วันนี้จะไปห้างไม้ใต้ค่ะ
อันนี้ซันไลท์ค่ะ
ครับครับ
ต้มแซ่บเนาะ
ต้มแซ่บก็ได้ต้มส้มปล่อยก็ได้
โอ
อันนี้ขายทุกวันก็ครับนี่
้
ครับทุกวัน
ทุกวันเลย
อยู่ใกล้ใกล้แห้งไปเลยนะที่
ครับ
แยกที่เราออกมาทางเส้นจะไป ฝั่งอันนี้เป็นท้องฝั่งอย่างไร
เอ่อฟังเชียงใหม่อ่ะ
เชียงใหม่
ครับ
อยู่ขวามือค่ะ
แหมได้วัตถุดิบหลักนั่นคือขาหมู
ให้สกอร์ไปสับเองให้แบบได้เนาะ
<laughs>
มีดมันต้องใหญ่เนาะ
ครับ
มีใหญ่ มีแต่แบบสู้ไม่ใหญ่แต่ตั้งบิ
สู่ปากทางเข้าที่ห้างไม้ใต้แล้วนะครับ แต่ว่ารอบนี้อาจจะแวะรายทางก่อนนะครูเองเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะชมหมู่บ้านสวยๆหน่อย
เราผ่านมานี้เรารู้สึกว่าแบบมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะมากใช่
สะดุดตาเนาะ แต่ไม่ได้แวะเข้าก่อนฝนตก
ใช่ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่น้องสกอร์ได้มาด้วยเนาะ
ค่ะ
อาจจะพาน้องสกอร์ไปชมนิดๆหน่อยๆก่อนที่จะไปที่ห้างไม้ใต้นะ
ค่ะ
ครับ โอ้โหเส้นทางก็ยังสวยงามครับ
โอ้ขายตรงนี้เลยเหรอคะ <laughs> โอ้ฟักทองสักลูกไหมไปดูหน่อย ในบรรยากาศค่ะพี่เบียร์ อุดหนุนฟักทองเขาสักลูกหน่อย
โอ้หน่อไม้แดงเยอะ
ครับ อ่ะ มาดูชาวบ้านขายแตงก่อน ครับ ขายเท่าไหร่เอ่ย แวะมาดูนิดนึง
ได้ปัญญา อ๋อโอมุชปะ
เอามาชัปเปอร์ อันนี้คือเก็บมาจากสวนเลยเนาะ ครับ ทั้งฟักทองทั้งแตงนะขายยังไงครับเนี่ย
ชาตลอดดอกกิโลอะ
ใช้ ชาเอาชาดอบลนี่เลย
ขายทั้งขายเป็นลูกค่ะเปลือกไว้เหรอ
ขายเป็นลูกเนาะ
แต่เปลือ ว่าอโดอภิด้วยเทียบพู
ถ้าลูกใหญ่ราคามันก็จะเยอะหน่อยค่ะ
อ๋อ
ถ้าลูกเล็กราคาก็จะน้อยหน่อย
อ่ะสกอร์เลือกแล้วครับ เอามาสักลูกป่ะ ครับ
เราต้อง ฟักทองค่ะ
นี่ฟักทองก็มีนะ แตงก็มีนะครับ
หรือแค่สาหรือแค่สาค่ะ
หรือคิซา
หรือแค่สา
หรือเคซา แล้วก็ถ้าแตงนะครับ
ดี
ดี อ่า ดี
อันนี้ดีอันนี้เหลือแค่สา
ครับ
มันก็เหลือแค่สาอย่าง
ลิเคสา
อ่า
เพื่อนชาวบ้านก็เคยบอกแล้วพี่ลืม <laughs> ครับ
เก็บไหนมาคะนี่
เกตสวน
สวน สวนอยู่ข้างล่างนี่เหรอครับ อ๋อ
จะลงไปดูไหมคะ
ครับ สวนอยู่ข้างล่าง อันนี้หมู่บ้านอะไรครับเนี่ย
จะลงไปดูไหมคะ
หมู่บ้านอยู่ข้างในนู่น น่าจะเป็นหมู่บ้าน
อ่ะ
ไปไกลไหมคะนี่สวนนี่
ปามาค่ะ
อ๋อ หมู่บ้านป่าหมาก อ๋อ ชื่อหมู่บ้านป่าหมาก
เหมือนหมู่บ้านเมื่อวานเนาะ
หรือ หรือว่าหมู่บ้านเดียวที่เราไปหรือเปล่า
ป่าหมากนี่
คนละฝั่งค่ะ
มีหลายหลายที่อยู่นะคะ
อ๋อ ป่าหมากมีหลายที่
ลูกเท่าไหร่คะ
อืม
และอีป่าป่าหมากได้ป่ะ
ปามาลี่เย่
อ๋อมี
ที่บ้าคอยเย่
ที่นี่ที่หนึ่งที่นู่นที่หนึ่ง
ดู
อืม
ชื่อเหมือนกันค่ะพี่เบียร์
ใช่
อืม ครับ
อุดหนุนน้องเขาหน่อย
อืมใช่ได้เปรียบอะไร
ครับ
ลิเคโบฮานะเปลือกขี้ชีกะลิเคโบฮานะ
อืม อันนี้ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท อ่ะ อุดหนุนหน่อยครับ
แตงเพิ่งซื้อไปขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อ๋อโค้ชเองอุดหนุนฟักทองนะครับ
ดู ยกมา
เห็นไหม
ค่ะ
อันนี้เขากำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ทำอะไรคะ
มาเหรอ
สักอุมาเอมา
อ๋อ
อ๋อสารกล้วย
สารกล้วยตรงนี้เลย
สารกล้วยเลย อ๋อ ทำแบบสดๆกันตรงนี้เลย
ทำไมทำแบบนี้สดๆเลยเนาะ
ครับ ทำแบบ
นี่ฟัน
เอาไว้ใส่แตงใส่ฟักทอง อ๋อ นี่นี่ครับ
โอ้สารแล้วก็เอาบรรทุกไปเลยเนาะ
ครับ
แล้ว แบกไปขายตรงไหนคะ เอารถยนต์มารับเหรอโอ
อ๋อเดี๋ยวจะมีพ่อค้าคนกลางมารับนะครับโอ้โห
้ ส่วนข้างล่างนี่ไปไกลไหมคะ ไปดูหน่อยได้ไหม ไปเที่ยวสวนหน่อยไป
อ่ะน้องสกอร์ซนขอไปดูสวนชาวบ้านหน่อย <laughs> ซื้อไม่พอขอไปดูสวนนิดนึง บ้านป่าหมากนะครับเดินชมหน่อยครับอ๋อ ไกลไหมเนี่ยถ้าไกลลองลื่นนะสกอร์
อ๋อข้างล่างเนี่ย
ครับโอ้เส้นทางก็ธรรมชาตินะเนี่ยดู
เมื่อกี้ถามเขาว่ามีทากหรือเปล่า
มีไหม อ๋อสกอร์กลัวทากไหม กลัวอยู่เออ ครับ อ่ะก็เดินลงไปชมนิดนึงนะครับ โอ้โห ทางก็ธรรมชาติในสกอร์ <laughs> นี่ มาติดตามรับชมกันเรื่อยๆนะครับ รอบนี้เราว่าจะเก็บรายละเอียดรายทางนะ โอ้โหวิวงามครับนี่ นี่สีสันข้างทางมักจะตื่นเต้นเสมอนะ ครับ
ตรงนั้นเป็นฟักทองค่ะแต่มันจะหญ้ามันขึ้น รกเต็มแล้วค่ะ
อ๋อ
นั่นก็ฟักทองอะค่ะ
ที่เขียวๆที่เห็นข้างหน้านุ่นฟักทองหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะแต่มันหญ้ามันรกแล้วค่ะ
อ๋อ ครับหญ้าเขาเยอะเนาะ
เขาน่าจะเก็บหมดแล้วนะคะตรงนี้ค่ะ
ครับ อืมเก็บมาหมดแล้ว แต่เราก็ขอมาเยี่ยมชมหน่อยแล้วก็ตรงนั้นเป็นอ่าห้างไร่ของชาวบ้านเหรอไปดูหน่อยปะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ ฟักทองยอดฟักทอง
อันนี้ยอดฟักทอง
แต่อันนี้เขาเก็บหมดแล้วนะคะ
เก็บหมดแล้วลูกก็มีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ครับนี่เห็นไหม
เหลือแต่ลูกเล็กๆ
อ๋อนี่ลูกเล็กเป็นอย่างนี้เห็นไหม ครับ เขาเก็บมาหมดแล้วลูกใหญ่ๆนะครับ
ลูกแบบนี้เอาไปทำเป็นข้าวเบอะก็อร่อยนะคะ
นะครับ
ลูกหนุ่มๆแบบนี้ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่
ถ้าหนุ่มแบบนี้จะทำเป็นข้าวเบอะแล้วก็ใส่ยอดยอดฟักทองแล้วข้าวเบอะแล้วก็หมูจะอร่อยค่ะ
จ้ะ ครับ
ข้าวเบอะก็ได้แกงก็ได้ค่ะอร่อยหมดค่ะ
อืม สกอร์ก็ทำข้าวเบอร์กินบ่อยอยู่มั้ง
บ่อยอยู่ค่ะ
บ่อยอยู่เนาะครับ เดินตามน้องสกอร์ครับเจอน้องสกอร์ทีไรพาชมสวนตลอดเลยนะ
ค่ะ
<laughs> เข้าป่าเข้าสวนตลอดเลย
ค่ะ
ครับเพราะที่บ้านก็ทำสวนทำไร่เนาะ
ค่ะ
ครับโอ้นี่ลูกนี้ก็เริ่มโตละ
โอ้ห้างเขาสวยดีค่ะ
ไปดูห้างเลยป่ะ
ห้างเขาสวยมาก
ห้างไร่สุดสวยหลังคาสังกะสี พื้นเป็นไม้ไผ่ ครับนี่พักผ่อนหย่อนใจโอ้แต่บรรยากาศอย่างนี้น่านอนเล่นตรงนี้นะเนี่ย นอนสักชั่วโมงแล้วค่อยเดินทางไปสกอร์ <laughs> เห็นไหม อือหือ นะครับ โอ้ได้บรรยากาศนะเนี่ยครับ
อืมเขาน่าจะเพิ่งปลูกกันนะคะ
ข้างหน้านี่นะ
เห็นที่โล่งๆอะค่ะ
อ๋อเพิ่งเริ่มปลูกกัน ครับ นี่ก็เป็นสีสันระหว่างการเดินทางนะเป็นบรรยากาศรายทางพอดีแวะซื้อฟักทอง
อ่ะ
ก็ขอแยกมาชมสวนของชาวบ้านหน่อยเนาะ
ค่ะ
สวนเป็นไร่นะครับ ไปเดินทางต่อเนาะ
ค่ะ
ครับ นะครับแตงกวานะครับ
เอาคุณไปทิพย์
อ๋อนี่ไง
ตาฟ้าฟางเหรอ
อืมอันนี้เล็กอยู่นะ
ต้องแยกให้ออกนะคะยอดแตงกวากับยอดฟักทองคล้ายๆกัน
ครับ
ต้องเจอเนาะ
ยอดฟักทองใบมันจะ
ใหญ่
ใหญ่กว่า
ยอดฟักทองใบจะใหญ่กว่า
คล้ายๆกันนะคะ
แต่ดอกไม่เหมือนนะคะพี่เบียร์ดอกสวยมาก
ครับ ดอกอ่า
แตงกวา
แตงเขาจะเป็นสีแบบนี้นะ
สี
ค่ะ
สีเหลืองแบบนี้
เหลือง
ฟักทองจะใหญ่ๆหน่อย
ครับ
ดอกดอกใหญ่ๆหน่อยเนาะ
ค่ะ
สวยเนาะ
โอ้สาวๆลองพึ่งนะ
ไหนอะไป
ครับไปพึ่งมาเอาเกสรดอกไม้ไป
เดี๋ยวเจอเห็ด
เขาเห็นบรรยากาศอย่างนี้อยากหาเห็ดเนาะ
แมน
ครับ สกอร์บอกว่าไม่หยุดยั้ง เจอเขาขายฟักทองขอแวะอีกแล้ว <laughs> แต่ว่ามาแวะดูนิดนึงครับนี่ โอ้โหขายข้างทาง
เอามือชอบปลา
เอามาชอปเปอร์ ดูฟักทองหน่อย ครับ นี่
โอ้ใหญ่มากพี่อะ
โอ้ใหญ่มากเลยนะ อันนี้สวนอยู่ตรงไหนครับนี่ ข้างบนนี่เนาะอ๋อสวนอยู่ข้างบนนี้ครับ โอ้นี่สกอร์เลย
มายังไงคะนี่
ขนขน
ใหญ่มาก
สกอร์ เอาใส่ทั้งหมดเลยไหม
ก็อยู่ฝั่งในนู่นเลยสาวขายฟักทองหน่อย
<laughs> เอาใส่กลวยทั้งหมดเลย ครับ
ใส่ใส่อยู่ข้างในนู่นหน่อย ข้างๆก็ได้
ครับ อืม
ใส่เต็มเลยครับ
ใส่เต็มเลยก่อนเนาะ
อ๋อตรงนี้ก็ได้จ้ะ
<laughs>
อ๋อตรงนี้ก็ได้จ้ะ
ครับ
จะไปขายที่ไหน
ครับชาวบ้านก็พักยกเก็บฟักทองเสร็จก็มานั่งพักยกกันตรงนี้นะครับกินมาม่ากินขนมนะ
ก็จะมาซื้อพี่เบียร์
ครับ
ก็มาซื้อที่นี่เลย
อ๋อเดี๋ยวจะมีมีพ่อค้าคนกลางมารับ
ค่ะ
อ๋อครับ
ขายส่งโลเท่าไหร่คะนี่
อันนี้ ห้าบาทกับ
ฮะ
ห้าสามมันมีสองราคา
ห้าบาท
ห้าบาทกับสามบาทเหรอคะ
อืม
โอ้ถ้าสวยๆนะก็โลห้าบาท
อืมหน้าตา
ครับ
ถูกมาก
สวยก็แพง
อืม อันนี้อันนี้ไปเก็บมาหมดแล้วยังครับเนี่ยที่สวนหมดแล้วเนาะ
หมดแล้วครับ ครับผม
อืมใกล้จะหมดละ
มาตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ
ตั้งแต่เช้ามันมีเอ่อมันมีสองเจ้า
ของเจ้า
มีหลายเจ้า
เมื่อกี้ก็ซื้อเจ้านู้นน่ะจะซื้ออีกก็ไม่หมดเนาะ
ครับ ครับมาเก็บบรรยากาศชาวบ้านหน่อยชอบครับ
<laughs> เก็บบรรยากาศดูสวยๆหน่อยค่ะชอบดูวิถีชาวบ้าน
เดี๋ยวไปข้างหน้า
ได้ค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าก็จะมีเรื่อยๆเนาะ
ไปข้างหน้า ข้างหน้ามันจะใหญ่กว่านี้
โอ
ใหญ่กว่านี้อีกเหร้อ
เออเราไปดู
ได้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 ตาเบลือตาเบลือครับอ่ะขายดิบขายดีครับ
จับบื้อค่ะ ขายดีขายดีเมาอยู่แหละ
อ่ะตาเบลือตาเบลือ ครับนี่เป็นบรรยากาศการขายฟักทองข้างทางนะก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะครับ ครับ
เขาเหมานะเนี่ยพี่เบียร์
ครับ
ลูกนี้ใหญ่สุด
อ่ะน้องสกอร์ รอบนี้จะขึ้นไปสวนไหม <laughs> อ๋อทางนี้อ่ะดูดูตรงนี้ก็ได้เนี่ยเห็นไหมมีห้างไร่เขาอยู่ตรงหน้านี่เห็นไหมครับ
พี่ถอยมา เนี่ยค่ะทาง พี่ถอยรถออกมา
ครับนู่นนะครับเนาะ
ดูแม่น้ำค่ะพี่เบียร์
ครับ นี่ก็มีลำธารอยู่ข้างล่างนี่นะโอ้ลึกลงไปเลยเนาะ
ใช่
โอ้สดชื่นนะเนี่ยครับ ชาวบ้านก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับเนาะ
ค่ะ
คิดว่ารอบนี้น่าจะหมดแล้วมั้งน้องสกอร์ฟักทองอ่ะน่าจะหมดฤดูแล้วยัง
ยังค่ะ
ยังเหรอยังมีอีกเหรอ
ใช่ค่ะยังมีอยู่
อืมจ้ะ
เพราะว่าบางคนเขายังไม่เก็บนะคะ
เหรอ
ใช่
อืมจ้ะอ่ะเดี๋ยวเดินทางต่อเนาะ
ค่ะ
ครับแวะรายทางไปเรื่อยครับอ่ะเก็บเกี่ยวประสบการณ์ครับ
ค่ะ โอ้เขาเดินได้ยังไงคะไม่ลื่นโอ้ถ้าเป็นหนูหนูลื่นแล้วนะคะ
โอ้ เจ้านี้ลูกเล็กสกอร์
ค่ะ
โอ้ แต่คนเฝ้าไปไหนไม่รู้
น่าจะไปแบ่ง
ไป ไปแบกมาเพิ่มเนาะ ว้าว ตรงนี้ <laughs> พี่เดียว
ครับ
โอ้
ชาวบ้านก็ขายฟักทองเรื่อยๆโอ้มีหลายเจ้าจริงครับเหมือนที่เขาบอกครับเดี๋ยวทักทายชาวบ้านหน่อย
อมูซูเปอร์ อันนี้ลูกเล็กหน่อย สาวสาวสาว
ออมชเปอร์คร
โอ้ สาวังาม
บ
เก็บฟักทองเหรอคะ
สวนอยู่ตรงไหนครับเนี่ย สวนอยู่ด้านล่างนี้ขอดูหน่อยได้ไหมครับเนี่ย ครับมาแวะเดินดูหน่อยนะครับ
เก็บเสร็จหรือยังคะ
เก็บเสร็จแล้วยังเอ่ย
ทักทายสาวหน่อย
อ๋อขอดูขอดูหน่อยนะครับโอ้ชอบมากเลยเมื่อกี้ก็แวะซื้อหลายที่ละไม่รู้ว่ามีเจ้านี้ด้วย อันนี้
มีหลายที่ค่ะด้านหน้าก็มีค่ะ
มีหลายที่เนาะ อ๋อ อันนี้บ้านนี้ชื่อบ้านอะไรครับเนี่ยหมู่บ้านอะไรครับ
ป่าหมากค่ะ
อ๋อบ้านปามาที่เดียวกันเลย
ใช่
พอดีแวะซื้อเจ้าแรก
อ๋อ
แล้วก็เจอเจ้าที่สอง แล้วก็เลยแวะมาตรงนี้ครับ
ค่ะ
สวนอยู่ข้างล่างนี้เนาะโอ้ อันนี้ไปเก็บมากันกี่คนครับเนี่ย
เก็บหลายคนค่ะช่วยกันเก็บ
ช่วยกันเก็บเหรออ๋อจ้ะอันนี้เป็นสาวบ้านนี่เนาะ บ้านบ้านอยู่ใกล้ๆนี่ใช่ไหมครับ อ๋อจ้ะนี่ก็มาเก็บฟักทองเอามาขายจะมีคนรับ มารับซื้อไปใช่ไหม
คนรับซื้อ
เป็นพ่อค้าแม่ค้าเงี้ยเหรออ๋อจ้ะ
เก็บตั้งแต่กี่โมงแล้วคะนี่
ตั้งแต่เจ็ดโมงค่ะ
เจ็ดโมงสาวงามแล้วเนี่ย <laughs> สาวปามากอะ
ลงไปตรงนี้เลยเหรอคะ
อืม ใช่ค่ะ
ลึกไหมคะฟักทอง
สกอร์ทัก
อ๋อชอบ
ค่ะ
ครับอ๋อนี่นี่อันนี้ยอดเลยครับเนี่ย
เป็น
โอ้อันนี้เก็บไปแกงเหรอคะ
ทอง
ครับ โอ้เขาเก็บไปแกงนี่ไม่ได้ขายนะ
ใช่ค่ะ
สกอร์เคี้ยวหมากหรือเปล่าเนี่ย
อยากได้นะคะ
<laughs>
ไหน
ไป
เอาให้เป็นเอาถุงมาให้ว่ะเดี๋ยวซื้อก็ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อซื้อดีกว่าเขาจะเอาไปทำอาหารเกรงใจเขา
มันมีเยอะอยู่ค่ะในสวน
เหรอ
อยากได้ไหมคะเดี๋ยวเอาอันนี้
พาพี่ไปเก็บได้ไหม
ได้ค่ะ
เหรอ
เสียไปสุดกับน้องเลยคนงามเดี๋ยวจอดรถแอบตรงนี้
ขอ ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไปด้วยได้ไหม
พาพาพาให้พี่มาเก็บหน่อยเดี๋ยวมาซื้อ
ครับเดี๋ยวซื้อซื้อหน่อยสกอร์ไปกับเขาหน่อยป่ะป่ะ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวพี่จอดรถ
โอ้มาขออนุญาตไปเก็บ อ่ายอดฟักทองหน่อยนะครับ ครับ
อ๋อเขาก็ติดตามพี่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ๋อตาเบรือตาเบรือติดตามผมด้วยเหรอ ขอบคุณมากครับ อ๋อ นี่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 ป่ะ
ผมไม่ใช่ปะ
เอามาชเปอร์ ทักทายหนะครับนี่ครับ
อันนี้น่าจะขุดเอาเองนะคะใช้จอบ
บ้านปลามา อันนี้ขุดเองเหรอครับเนี่ย โอ้เอามาชเปอร์ครับ <laughs> นี่ก็เป็นสวนของชาวบ้านแต่ว่าขออนุญาตมาชมนิดนึงนะครับบรรยากาศรายทางก็น่าค้นหานะครับ
ดูตัวปะคะ
โอ้โห
อ๋อ ส่วนเลือกหุ่นยนต์มาเนี่ยเล่นน่ารักกัน
ตอนแรกว่าจะแวะจิบจิบ <laughs> แวะอิดอิดแวะนิดนึง
มีสวนมีสวนข้าวโพดด้วยนะคะ
โอ้ ไร่ข้าวโพด ครับ นี่เอกลักษณ์ของสวนก็จะมีไม้ไผ่มากั้นไว้แบบนี้นะ
อันนี้
ประตูไม้ไผ่
ปลูกใหม่ยังไม่
ครับไปเลย
อันไหน
อีสานก็พ้นแหลมแต่ว่ามันมีแหลมแต่ไม่ใหญ่อะอาจารย์แหลมอะ
ครับ
อ๋อ
โอเคไอ้สุดยอดสับพักบุกเลย
โอ้
อืม โอ้ข้างหน้านี่สวนอ่า แตงหรือฟักทองครับ
ฟักทองค่ะ
ฟักทอง
ดิ้นด้วยตัวรักหมอมีก็
ไม่ถูก
หนู
โอ้โหนี่ บรรยากาศรายทางก็น่าค้นหาเลยสกอร์ไม่ธรรมดานะ ครับนี่ถ้าเรารีบเร่งกับชีวิตเราก็จะไม่ได้ชมบรรยากาศรายทางแบบนี้เลยนะ ครับมาตามสาวบ้านปาหมากไปครับ
ไม่ไม่มีเวลา
โอ้โห
โอเคไหม
เดินมาตรงนี้สักพักหนึ่งเลย
อ๋อ
สกอร์ระวังลื่น ต้องเดินดีนะเพราะว่าทางค่อนข้างจะ แฉะนิดนึงนะครับเพราะว่าฝนตกหนักเนาะโอ้โอ้ เห็นไหม
เอาเอาลูกลูกอ่อนๆด้วยไหมสักลูกสองลูกไหมคะเอาไปแกง
ได้ได้ได้ สกอร์แล้วแต่สกอร์เลยค่ะ
มาแล้วครบจะเผยคลิปเลย
โอ้นี่สาวเก็บให้ อันนี้อันนี้เป็นส่วนของสาวเลยเหรอครับ
อ๋อเป็นสวนของพี่เขยค่ะ
พี่เคยครับ อ่า ปกติมาเก็บกันกี่คนครับที่ที่สวนเนี่ย
หลายคนค่ะคือช่วยกันเก็บหลายคนประมาณสิบคนแล้วก็ถ้าเสร็จไร่นี้ก็ไปไร่อื่นต่อค่ะ
รอโอ้ขยันมากเลยน้องน้องทำงานหรือว่าเรียนอยู่ครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เรียนด้วยทำงานด้วย
เรียนด้วยทำงานด้วยโอ้ขยันมากเลย สุดยอดน้องอะไรครับเนี่ยขออนุญาตถามชื่อด้วย
ชื่อน้องโปค่ะ
น้องโป
ค่ะ
ครับ คือทำงานด้วยเรียนด้วยขยันมาก
เรียนมสท
อ๋อจ้าจ้าจ้าครับขยันจริง อ่ะ ก็มาเก็บยอดก่อนเดี๋ยวเราเอาเอาพอทำหนึ่งมื้อพอแล้วครับสาวครับน้องโปนะครับสาวท้องถิ่น
สวนฟักทอง
ใช่เห็นไหม
แบบไม่เคยเห็นใกล้ๆนะ
ก็
มุมไกลหน่อย
ปกติเราจะผ่านมาก็ผ่านไปรอบนี้มาเจาะรายละเอียดรายทางครับเห็นไหม
โอ้ไปเก็บให้เราข้างบนนะให้เบียร์ตามน้องไปเลย
อ่ะตามน้องโปไปก่อนครับน้องโปเขาเรียนอยู่นะ เรียนด้วยทำงานด้วยครับขยันมากอ่ะเดี๋ยวตามน้องโปไปก่อน
ดู
ครับ
สวยนะแล้วกอก็ซื้อ
โอ้ตรงนี้แชร์นิดนึงนะ
ไปเลยกอไปอยู่มุมล่างนี่แหละ
โอ้ ต้องใช้รองเท้าบูทนะ สาวคนไปนู่นละ ครับ อ่ะตามน้องโปไปเก็บยอดฟักทองครับเนี่ยขยันมาก โอ้เยอะแล้วครับสาวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บหนึ่งเมื่อกี้ตามสาวไม่ทันนะครับ โอ้โหนี่ ขอหน่อยนะครับแป๊บหนึ่ง <laughs> เหยียบเหยียบได้นะเดี๋ยวนะอึ๊บ
ได้ค่ะเหยียบได้เลยค่ะเพราะว่า
เหยียบได้นะโอ้โหนี่ยอด อ่าลูกก็กินได้นะครับเนาะ
ค่ะ
ลูกก็กินได้โอ้ทำมันลื่นๆเนี่ยต้องไปล้างน้ำก่อนเนาะ ลูกก็กินได้แล้วก็อ่ายอดก็กินได้นะครับเนาะครับนี่ น้องโปสาวบ้านปาหมากนะครับเนาะ ครับตาบรื้มมากๆเลยสาว
ตาม
ครับ อ่ะเดี๋ยว เดินลงไปข้างล่างเนาะครูเอี้ยงเตรียมเงินให้ด้วยซื้อนะไม่ได้ขอฟรีเราต้องอุดหนุนน้องเขาครับแต่จริงๆไม่ได้ขายขายแค่ฟักทองใช่ไหมครับ แต่น้องว่า
อันนี้แบ่งให้เพราะว่ามีเยอะมากค่ะเยอะ
มีเยอะมากไปไปได้เดี๋ยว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 อุดหนุนครับอุดหนุนครับน้องสาวมาเก็บให้นะครับโอ้โห
อ๋อฟักเขียวแต่ยังไม่โต
เริ่มโตแล้วครับ
ฟักเขียวก็มีนะแต่ยังไม่โต โตหันหน้ามาหน่อยค่ะ
ครับ นี่น้องโปสาวบ้านป่าหมากตาบรือจ้ะ
แบบซื้อ
ครับ
เจ้านี้แบบอู้ใหญ่มาก
อันนี้เขาแยกนะคะ
คัดเนาะขนาดแล้วก็ลาย
มีหลายเจ้าอะ
สุดทางเนาะตลอดทางเลยตลอดเส้นทาง ไป ไปกันต่อเลย ไม่ได้บรรยากาศนะ นี่จะพาน้องสกอร์ไปดูน้ำพุร้อนจักหน่อยนะคะแม่อุ้มลองหลวง นี่ข้างหน้าจะเป็นนาขั้นบันไดกับบ้านคนเนาะ
ครับนี่ก็เข้าไปอีกประมาณ
ห้างไร่
หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับ
ค่ะโอ้ถนน
ถนนน่าจะไปได้อยู่ครับ
ได้อยู่เนาะ
ลองไปรับชมกันครับ
เป็นนาขั้นบันไดอ่ะว้าวสกอร์